มาดูเรื่องของ China Evergrande กันสักหน่อยนะคะที่เป็นประเด็นกดดันบรรยากาศการลงทุนตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะคะหลังทางการจีนออกมาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ส่งผลให้บรรยากาศของการลงทุนนั้นกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยทางด้านของทางการจีนนะคะก่อนหน้านี้ก็นิ่งเงียบไปนานพอสมควรเลยนะคะสาเหตุหนึ่งหลายคนจับตาว่าจีนเองก็ไม่อยากเข้ามาแทรกแซงตลาดจนทำให้บริษัทที่อาจจะไม่มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งหรือไม่มีวินัยทางการเงินนั้นได้รับการดูแลหนุนหลังหรือเปล่านะคะแต่ดูเหมือนว่าล่าสุดนั้นไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ค่ะโดยมีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะในการที่จะอัดฉีดสภาพคล่องเพิ่มเติมมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเงินไทยก็ประมาณสัก หกจุดสาม ล้านล้านบาทนะคะซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโดยการอัดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบครั้งที่สองของปีนี้แล้วด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีการประกาศปรับลดเงินกันสำรองของธนาคารพาณิชย์ลงด้วยนะคะโดยประกาศนะคะว่าสถาบันการเงินทุกแห่งนะคะสามารถลดตัว Reserve Requirement Ratio หรือว่า อาร์ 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 ลงได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะคะยกเว้นสถาบันการเงินบางแห่งที่มีการกันสำรองที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะซึ่งแน่นอนว่าพอลดสัดส่วนการกันสำรองเงินที่ธนาคารต้องเก็บเอาไว้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงหรือว่าการสภาพคล่องเอาไว้เนี่ยก็จะถูกปล่อยออกสู่ระบบมากยิ่งขึ้นคาดการว่าจะมีเงินนะคะเข้ามาอัดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเพิ่มเติมจากการลดการกันสำรองนี้อีก หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหยวนด้วยกันนะคะซึ่งเงินก้อนนี้ก็คาดกันว่าน่าจะพร้อมปล่อยกู้ให้กับภาคธุรกิจและครัวเรือนเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบได้อย่างรวดเร็วค่ะโดยการปรับลด อาร์ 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 นี้นะคะก็ช่วยทำให้การพัฒนาทางเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็ลดต้นทุนทางการเงินอย่างครอบคลุมทีเดียวโดยราลีฮูค่ะซึ่งเป็นหัวหน้านักวิเคราะห์เศรษฐกิจจีนของทาง Macquarie Group นะคะบอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยดูเหมือนยังจะให้ความสำคัญกับเสถียรภาพและความมั่นคงก่อนเป็นอันดับแรกแม้จะพยายามไม่แทรกแซงเศรษฐกิจเพื่อให้จีนฟื้นฟูแล้วก็เติบโตได้ตามกลไกตลาดที่แท้จริงแต่ปัญหาหนี้ของ Evergrande เองนะคะซึ่งเป็นภาคอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่กลายเป็นความเสี่ยงที่คุกคามเสรีภาพทางเศรษฐกิจและก็เสถียรภาพอย่างมีนัยสำคัญทำให้รัฐบาลไม่อาจเพิกเฉยแล้วก็ไม่แทรกแซงไม่ได้แล้วนะคะนอกเหนือจากนี้เองค่ะยังมีหน่วยงานกำกับกิจการธนาคารแล้วก็ประกันรวมถึงหลักทรัพย์ออกแถลงการที่ออกมาระบุนะคะว่ายังมีโอกาสค่ะที่จะสามารถเข้ามาควบคุมความเสี่ยงของสถานการณ์ Evergrande ต่อภาคธุรกิจโดยรวมได้ซึ่งสถานการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่มีการประกาศนะคะว่าทางบริษัท China Evergrande ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่อันดับสองของจีนนั้นไม่สามารถหาเงินมาชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ในช่วงเวลาผ่อนผันได้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมีกำหนดชำระตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายนนะคะ ผ่อนผัน สามสิบ วันก็ไปครบเดียวอีกครั้งวันจันทร์ที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา พอไม่สามารถชำระได้มูลค่าถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะทางการจีนก็เลยเรียกประธานบริษัทเข้าพบด่วนนะคะ แล้วก็อัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบ โดยการประกาศมาล่าสุดที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ทางการจีนอัดสภาพคล่องแบบนี้ก็มีการคาดหวังนะคะว่ารัฐบาลจีนอาจจะเข้ามาแทรกแซงในการปรับโครงสร้างหนี้ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะ ส่งผลให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชีย ถ้าเราไปดูภาพรวมการลงทุนแล้วจะเห็นเลยว่าเมื่อวานนั้นเขียวสดใสทีเดียวนะคะ อย่างทางด้านของฮั่งเส็งฮ่องกงเองค่ะ ก็ปิดบวกไปได้แรงถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช่นเดียวกับนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียว ส่วนตลาดหุ้นจีนอาจจะขยับได้เล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ โดยมีการประเมินกันไว้นะคะว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน ถ้าภาครัฐไม่เข้ามาดูแลเนี่ยนะคะ evergrande เนี่ยจะส่งผลกระทบไปยังธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยรวม แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีน คิดเป็น จี ดี พี เนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ด้วยกันนะคะ จึงเป็นสิ่งที่ภาครัฐนิ่งนอนใจไม่ได้ แล้วเราก็เลยเห็น action ในท้ายที่สุดที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ